ผอคะทางนู้นขอส่งผู้ป่วยมารักษาที่บ้านเราค่ะหญิงบอกเขาไปว่าเตียงเต็มเลือดไม่พอหมอป่วยผู้ช่วยกลับบ้านพยาบาลปวดหัวแม่ครัวลาคลอดไม่สะดวกรับทุกกรณี
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งบักฮุนเซนเด้อมันแกล้งโง่หรือมันโง่กันแน่ทหารมันตายมันก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ทหารบ้านมันว่าสั้นหาว่าเป็นคนไทยว่าสั้นมึงไม่ดูเหรอบักฮุนเซนบักคากินหัวมึงเอ้ยทหารไทยที่เสียชีวิตมิแต่พูดหน้าตาดีๆมีแต่คนหน้าตาหล่อๆที่เขาเสียชีวิตโคตรเสียดายเลยมึงไปเปรียบเทียบได้ไงว่าเป็นทหารบ้านประเทศไทยเราทหารประเทศบ้านมึงอ่ะเดี๋ยวเบิ่งแน่มีแต่พูดแหล่ๆมีแต่พูดขี้ให้เออ ขี้ให้ไม่ว่านะครับขี้เหร่ไม่ว่านะครับแต่ไอ้ฮุนเซนไม่รับทหารมันที่เสียชีวิตเอาไปบำเพ็ญกุศลบ้านมันเออมันปล่อยทิ้งเหมือนหมูเหมือนหมาเหมือนคนไม่มีค่าดูสิเขาอุตส่าห์สละชีพเพื่อประเทศเขมรนะเขาตายในสนามรบแต่บักฮุนเซนปฏิเสธนะครับไม่เอารัฐบาลของกัมพูชาไม่เอาทหารกลับบ้านเออคนไทยนะโอ้โหขนาดมันยิงประเทศบ้านเรานะจะบอกให้คนไทยยังเอาศพมันเอาไปส่งบ้านมันเลยท่านผู้ชมเออตายบักหลายคนไทยเขาก็ไม่แบบ มีเวลาเวลาจะไปลากไปส่งพวกมึงหมดให้พวกมึงมาเก็บเอาดันไม่เก็บท่านผู้ชมโอ้ยตายแล้วเขารบมึงก็หนีเออเขารบกันบักฮุนเซนเปิดอลอดศรีสะเกษเออปล่อยให้ทหารรบพอเขาเสียชีวิตสละชีพเพื่อบ้านมันไม่ดูเลยโนสนโนแคร์ไปเบิ่งแต่อีเหียนหอยอีหยังอีมาลีบอก <laughs> ตายบักฮุนเซนนะครับไปเฝ้าหอยอีมาลีโดยโดยไม่ดูทหารตัวเองท่านผู้ชมโอ้โหบอกตรงนะครับเสียชาติเกิดจริงๆนะครับรู้ถึงไหนอายถึงนั้นอายทั่วประเทศจริงๆครับผู้นำประเทศส้นตีนอะไรนะครับทหารตัวเองตายนะ เสยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เออมันมันเมีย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 นขมาดทหารมันเมียนขมาดทหารเออทหารในเสียมเสียมเสียมทหารไทยทหารไทยพ่อมึงเหรอเออทหารไทยเขานับเรียงกันเลยนะครับว่าใครตายบ้างมีใครตายบ้างญาติพี่น้องเขาเสียอกเสียใจกันอันนี้ญาติพี่น้องไม่รู้เลยนะครับว่าลูกเขาเนี่ยนะครับพวกเขมรน่ะลูกเขาไปรบแล้วกลับมา หาย เออไปรบแล้วหายบักฮุนเซนมึงส่งทหาร กัมพูชาไปรบทหารหายหมดเลย <laughs> เออบักฮุนเซนมันไปตอบชาวบ้านว่าไงไม่รู้ไม่รู้อืมเออขมาดมันเด้งเรื่องเด้งราวเด้อโอ้โตนาเนาะนี่ทหารขมาดนี่โตนาเนาะโอ้โตนู่นประเทศไทยละเฮ้ย เออ นี่ ทหารไทยนะครับโอ้โหไปฟังนะครับไปฟังผู้พันเบิร์ดนะครับตอนนี้ก็เป็นเศษเศษเบิร์ดแล้วแหละนะครับเนาะเออเขาเลื่อนตำแหน่งนะครับเนาะโอ้ผู้พันเบิร์ดพูดได้ดีมากนะครับคือจับทหารกัมพูชาน่ะนะครับคือแบบ กลุ่มของผู้พันเบิร์ดเนี่ยเขาศึกษาภาษาเขมรเขาพูดภาษาเขมรเป็นนะครับเขาก็บอกว่าทหารเขมรมึงยอมไหมถ้ามึงยอมมึงมึงเอายกมือขึ้นแล้วก็วางอาวุธเออแล้วมึงก็เดินข้ามมาเขาจับไว้จับเขาไม่ได้ทำอะไรนะเอาเสื้อผ้าเอาอาหารให้หาที่อยู่ที่กินให้จนกว่าสงครามจะสงบเขาถึงจะปล่อยตัวไปเออจนกว่านะครับมีการหยุดยิงเขาถึงจะปล่อยตัวไปถ้าเป็นไอ้พวกไอ้ฮุนเซนพวกไอ้ส้นตีนนี่ทหารไทยมันจับไปเนี่ยผมว่านะมันยิงตายหมดแล้วจริงๆนะครับไอ้พวกใจสัตว์อย่างเนี้ยพวกใจสัตว์ใจใจมารน่ะนะครับเออดูซิประเทศไทยเราน้ำจิตน้ำใจดีเหลือเกินดีจริงๆบอกตรงว่าดีจริงๆนะครับเนาะเพราะว่านะครับคนไทยเนี่ยนะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่ทำใครก่อนเออไม่อยากได้ของใครด้วยนะครับเอออยากได้แต่ของเจ้าของเออแต่นี่ที่บักฮุนเซนอยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างมีหนำซ้ำนะครับติดหอยนะครับติดหอยจนหลงเลยนะครับว่าทหารตัวเองเสียชีวิตเนี่ยผมอยู่ที่ภูมะเขือเนี่ยมึงเห็นบ่เนี่ยกูอยู่ภูมะเขือเนี่ยกูมายึดภูมะเขือมึงแล้วเนี่ย หืม ทำไมมึงถึงหวงมากของหนาภูมะเขือเนี่ยกูมายึดภูมะเขือมึงแล้วเนี่ย มีแต่มะเขือเนี่ยแตกอากลากอยู่มึงน่ากินหัวมึง <laughs> โอ้ยตายน่าสงสารเมียมันเนาะอืมตายเลยนะครับไปอะไรนะไปเอาอีมาลีเนาะไปเลื่อนขั้นยศตำแหน่งให้อีมาลี คนเขาก็โอ้โหสงสัยอีมาลีทำไมมัน มันเลื่อนขั้นเร็วขนาดนี้ที่ได้ได้มันเป็นเมียน้อยบางคนเสีย <laughs> อากินหัวมึงเอ้ยเนาะตายตายรู้ถึงไหนอายถึงนั่นนะครับเนาะครับฮุนเซนเนี่ยนะครับโอ้โหทหารผู้ชายรบเกือบตายนะเออมีบักหนึ่ง เขาเรียกว่าอะไรนะผู้พันอะไรของมันน่ะ เขาหาตัวเกือบตายว่ามันไปอยู่ไหน จริงๆนะถ้าใครติดตามข่าวเรื่องนี้นะมีผู้พันผู้พันอะไรน่ะนายพันนายพันเขาเรียกนายพันบ้านมันน่ะนายพลนายพลเขาเรียกนายพลเออนายนายพลนายพันอะไรนี่แหละทหารบ้านมันน่ะเป็นหัวหน้า ตายก็ไม่รู้ เป็นก็ไม่รู้ไม่รู้ไปอยู่ไหนนะครับเออ อีหลี มารบครั้งนี้หายไปเลยนะครับบอกว่า หลบมาอยู่ประเทศไทย ถ้าอยู่ประเทศไทยคนไทยก็น่าจะรู้ก็น่าจะมีข่าวนะครับนี่หายไปเนี่ย โอ้โหน่าสงสารนะครับลูกเต้าของคนเขมรนะครับที่เป็นทหารนะครับที่ออกมารบแล้วเนี่ย พอลูก ออกมารบสงครามแล้วนะครับ หายไปกับสงครามเลยท่านผู้ชมเอ๋ยเออ นะได้บ้านเรานี่โอ้โหบอกตรงๆนะครับได้กระดูกชิ้นนึงก็ยังดีเออเอาไปตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าเป็นกระดูกลูกเต้าของตัวเองก็เอามาบำเพ็ญกุศลนะครับแต่ทหารกัมพูชาเสียชีวิตผู้นำกัมพูชาเห็นตัวโคโลก็ไม่เอานะครับไม่ไปตามเก็บทำอย่างกับหมูทำกับหมาโอ้โหตายตายแล้วก็ตายเยอะด้วยนะมันโดนระเบิดที่มึงไปทายทอดสวดบักอะไรมันบอกแล้วบักอย่างผู้พัน เตียบันน่ะนะมันบอกว่าเวลายิงกันนะมึงไปถ่ายทอดสดหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงนี่ เอ ขอโทษผู้อย่างแม่ทัพภาคที่สองกมาดยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วมึงเห็นมั้นะครับเนี่ยนะครับเอ่อถ่ายทอดสดกันละงมเลยตอนนี้นะครับคนไทยก็บุ้มเอาบุ้มเอา มุนอุ้ยปุ้ยนะครับตายเบิดในซุ้มถ่ายทอดสดนะฮะแต่บ่เหลือเออแลนไห้กันงากงากอยู่เออยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วเออนะเป็นยังไงล่ะคราวนี้อย่างมึงอย่าไปเชื่อนะใครที่พูดฟังภาษาไทยออกนะไปแปลให้ทหารเขมรเลยเวลามันให้รบเนี่ยนะครับคนเขมรคุณอยู่เมืองไทยผมคุณเป็นแฟนคลับผมเยอะอ่าคุณไปบอกคนเขมรเนี่ยแปลคำพูดผมเนี่ยให้เป็นภาษาเขมร แล้วไปบอกทหาร ที่กำลังเผื่อมันมีการรบอะไรเกิดขึ้นมาอย่าไปรบ เออเวลาไอ้ฮุนเซนมันสั่งไม่ต้องไปตายฟรีนะครับไม่ได้เลยเพราะพอตายแล้วใช่ไหมมันไม่เอาด้วยนะครับเออไปหาขุดหลุมฝังก็ไม่ฝังปล่อยให้พวกหนูพวกแมงสาบแทะกินเออตายแล้วโอ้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 ตายทำไมมันเป็นแบบได้ถึงขนาดนี้ผู้นำบ้านนี้แม่ถูกเขาด่าสารพัดจริงๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นะครับรู้สึกว่ามีใครนะไปตัดรูปบักฮุนเซนใส่หัวหมาขี้เรื้อน <laughs> ผมเห็นแล้วผมขำนะครับเออขำจริงๆนะครับเออมันมันตัดได้เนียนมากแล้วก็โอ้โหหมาก็เอาหมางามๆเนี่ยก็ไม่ได้นะเอาหมาขี้เหี้ยนท่านผู้ชมภาษาบ้านบ้านผมเป็นหมาขี้เหี้ยนภาษาไทยก็เรียกว่าหมาขี้เรื้อนนะครับเออเอาหัวฮุนเซนใส่เออเขาบอกว่าอะไรนะพบสุนัขพันธุ์ใหม่ <laughs> ได้ได้ได้บักฮุนเซนมึงกลายเป็นหมาก็สมให้เขาด่าเขาว่าเลยบักฮุนเซนเอ้ยเนาะตายตายผู้นำลูกมึงบักฮุนมาเน็ตมึงก็บ้านเหลือตนพ่อเหลือตนแม่มึงบ่ ไม่ออกมาอันนั้นเลยเหรอไม่ออกมาดูเอ่อคนบ้านเราเหรอเนี่ยนะครับถ้าผมไม่เห็นผู้พันเบิร์ดพูดเนี่ยผมจะไม่เชื่อเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ชอบข่าวลือนะครับแต่ว่าผู้พันเบิร์ดเนี่ยเล่าเต็มๆเลยนะบอกว่าเอ่อกัมพูชาเนี่ยมันเสแสร้งจริงๆนะครับมันแบบกลบเกลื่อนสถานการณ์จริงขนาดคนบ้านมันตายเนี่ยคนไทยเสียใจมากมายเลยนะครับที่ทหารบ้านมันตายแล้วไม่เอาไปไม่เอากลับบ้านปฏิเสธเนี่ยเออ ใครจะยอมรับได้นะผู้นำแบบนี้โอ้โหผู้นำส้นตีนอะไรวะโอ้ตายตายตายเนาะ ฝากไปเลยนะครับถ้ามีรบข้างหน้าเนี่ยคุณบอกบอกเลยบอกทหารของพวกคุณนะใครจะเป็นทหารน่ะไม่รู้ว่าเขมรนะครับเขาเป็นทหารกันกี่ปีหรือว่ามันไปจับใส่ชุดทหารก็ไม่รู้บางคนก็ไม่เหมือนแห้งพญายนั่นนั่นเจ๊จ้อยนะแม่ท่านผู้ชมอันดำๆมันเป็นโรคอย่างมุ้เนี่ยเสียเพิ่นเป็นโรคแม่ <laughs> ดำๆเจ๊จ้อย <laughs> มีคนแชร์กันเต็มนะมันกระจอยโพดทหารก็ได้มันเป็นโรคอีหยังมันเป็นโรคกัน โรคเอดส์บ่หรือว่าอย่างไร <laughs> มันดำดำดำกระจอยลมพัดก็จะจะล้มแล้วนะยังส่งไปรบอีกนะครับมันมันดูแล้วนะทหารบ้านมันไม่มีคุณภาพจริงๆบอกตรงนะแต่ว่าผมบอกตรงผมเสียดายคนไทยมีคนหน้าตาดีๆแล้วก็ โอ้เห็นเห็นข่าวแล้วเศร้านะครับเศร้าจริงเศร้าแทนจริงๆเสียใจแทนพ่อแม่พี่น้องที่มีลูกเป็นทหารแล้วก็เสียชีวิตนะครับเนาะแล้วก็นะครับ คนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาพูนตำแหน่งแล้วก็ให้เงินให้นู่นให้นี่แต่ผมก็อยากจะถามกลับเหมือนกันว่า คนที่ไปรบแล้วไม่เสียชีวิตเนี่ยเขาได้อะไรบ้างได้อะไรเพิ่มเติมบ้างมีพิเศษให้เขาหรือเปล่าหรือเปล่านะครับเนาะ น่าจะน่าจะมีให้บ้างนะ เนี่ยเพราะว่านะครับถึงแม้เขาจะไม่เสียชีวิตเนี่ยเขาก็น่าจะอ่าได้ได้เงินเอ่อได้อะไรบ้างที่แบบรางวัลพิเศษให้เขาแบบมีกำลังใจเผื่อรบข้างหน้าเพราะเขาก็จะได้มาสู้นะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะไปแจกแต่เฉพาะคนเสียชีวิตนี่ผมก็ว่าไม่ ไม่ไม่ไม่เหมาะสมคือแบบไม่ ไม่อะไรอ่ะท่านผู้ชมลองคอมเมนต์มาสิไม่อะไรอ่ะอันนั่นแหละนะครับเนาะแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทางการไทยเขาแจกเขาจ่ายหรือเปล่าแต่ว่าความคิดส่วนตัวของผมนะครับว่านะครับคนที่เขาไปรบเนี่ยเขาไม่เสียชีวิตนะครับเนาะก็น่าจะมีรางวัลปลอบใจเขาบ้างนะครับเนาะไม่ใช่เป็นนักรบที่อยู่ข้างหน้าแต่ก็เป็นกองหนุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปรบไปขนไปจากจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ท่านผู้ชมสังเกตไหมนะครับ ผมตามนี้ติดตามข่าวเนี่ยคนที่เป็นทหารแล้วก็ไปอยู่แนวหน้าเนี่ยที่รบเสียชีวิตเนี่ยเขาเป็นสังกัดอีกสังกัดหนึ่งนะอยู่จังหวัดหนึ่งแต่ต้องไปที่จังหวัดสามจังหวัดนั่นน่ะบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะเพราะว่าทหารอยู่ตามจังหวัดนั้นน่าจะไม่พอนะครับน่าจะไม่พอนะครับเขาก็เลยเอาไปแล้วเขาก็เสียชีวิตท่านผู้ชมโอ้ย ผมก็นะครับเนาะก็ ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะครับกับครอบครัวนะครับกับครอบครัวทหารกล้านะครับที่เสีย ลูกเจ้าเสียชีวิตไปแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่โดนลูกหลงท่านผู้ชมโอ้ยผมเห็นสภาพแล้วท่านผู้ชมเออบางคนกลับไปบ้านนะครับเจอบ้านเจอแต่ลูกระเบิดเจอแต่รอยยิงบ้านพังหมดเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ารัฐบาลจะช่วยเหลืออย่างไรหลังคาละเท่าไหร่บางคนนะครับลูกเขาเป็นทหารเนี่ยนะครับเอ่อสองสามคนในบ้านหลังเดียวกันเป็นทหารรับใช้ชาติมาเอาเงินเดือนนะมาสร้างบ้านกว่าจะได้เป็นหลังท่านผู้ชมมาเจอไอ้ ลูกน้องไอ้ฮุนเซนยิงทีเดียวพังหมดเลยนะครับเละตุ้มเป๊ะหมดเลยนะครับเนาะก็น่าเสียใจจริงๆสมควรนั่นแหละที่ประชาชนชาวไทยนะครับสาปแช่งมันนะครับเนาะสาปสาปแช่งทั้งตระกูลมันโอ้ตายพวกฮามึงเอ้ยเออยำใดมึงสิเบิดออกจากโลกเนาะคนแบบนี้นะครับเนาะเออคนไทยอย่าหาเลียนแบบเด้อผู้ใดเป็นผู้นำผู้นำก็อย่าหาเฮ็ดแบบนี้เด้ออย่าไปหาทำเด้อจังไหนก็นะครับถ้าไม่มีพวกเขาเนี่ยพวกคุณนอนไม่หลับแน่นอนจริงๆ พวกข้าศึกลุกลามแน่นอนเนี่ยมีทหารเนี่ยดีมากนะครับเพราะว่าทหารนะครับเขาเป็นรั้วของชาติมีพวกเขาพวกเรานอนหลับถ้าไม่มีพวกเขาพวกเราจะนอนหลับได้ไงหวาดผวาไม่รู้วันไหนมันจะมาใช่ไหมท่านผู้ชมคิดออกไหมเนี่ยต้องเห็นความดีความชอบของทหารนะครับเนาะแต่ที่สำคัญนะครับเนาะ โอ้ย ปีหน้าลูกผมก็จะคัดทหาร สิเอาอีหยังมาบ่นเนาะบัดเต็นเนาะยานลูกเจ้าของเป็นทหารนะท่านผู้ชมเออเนี่ยจะบอกอะไรให้นะครับเนาะ คนที่ได้สัมผัสสงครามนะครับ อีกนานก็จะได้สัมผัสอีกเผลอๆนะครับ อาจจะไม่ได้สัมผัสนะครับไม่สัมผัสกับ บรรยากาศสงคราม แผ่นดินไหวเห็นไหมใครที่ได้สัมผัสแล้วเนี่ยนะครับคุณอาจจะไม่ได้สัมผัสอีกเพราะว่ามันไม่ได้เกิดง่ายๆสงครามกับแผ่นดินไหวเหมือนกันนะครับ น้ำท่วมนะครับ น้ำที่เคยท่วมมันก็ท่วมเหมือนเดิมนะครับจะทำแก้มริมแก้มอะไรมันก็ยังมีมีท่วมบ้างนะครับแต่ว่าสงครามกับแผ่นดินไหวไม่ได้เกิดง่ายๆนะครับเนาะแต่ว่า เขาไม่อยากให้เกิดหรอกนะครับเนาะแต่คนที่เคยสัมผัสก็ได้รับความตื่นเต้นนะครับบางคนนะครับเอ่ออย่างที่ผมบอกนั่นแหละท่านผู้ชมก็คือนะครับตอนที่กำลังไปจับใบดำใบแดงนี่ว่ายแล้วว่ายอีกกว่าเป็นทหารนะครับเนาะเออนะครับได้ใบดำนี่เฮ้ นะครับได้ใบแดงร้อง กับเป็นกับตายนะครับเออพอ เกิดสงครามปุ๊บโพสต์กันเลยใส่ชุดทหาร อยากจะไปรบกับเขาส้นตีน <laughs> บางคนนะครับเออคนไหนที่ร้องนะคนไหนร้องแล้วก็ไปโพสต์ลงโซเชียลใส่ชุดทหารนั่นอย่าไปหาทำนึกไว้นะครับว่าวันที่มึงไปจับใบดำใบแดงมึงร้องไห้มึงจะตายมึงเป็นลมพับปิ้นพับปิ้นพับงอเออพอเกิดแบบนี้ก็อยากจะมีหน้ามีตาว่าตัวเองได้เป็นทหารทหารอย่าไปหาทำอย่าไปหาโพสต์อยากอายเขานะเพราะว่าแต่ละการเลือกตั้งเนี่ยมันจะมี เทปบันทึกภาพอยู่นะครับเนาะซึ่งปีหน้าเนี่ยผมจะบันทึกภาพแล้วลูกชายผมนะครับไปคัดทหารนะครับมาจะไปเกณฑ์ทหารนะครับเนาะก็สาธุเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีอยู่ในภูมะเขืออยู่ในดงมะเขือนี่ก็ อย่าให้ลูกผมจับได้ใบแดงเด้อจับได้ใบดำเด้อไม่อยากได้ดอกใบแดง ไม่อยากอันให้ลูกไปถือปืนมันหนักไม่อยากให้ลูกไปใส่อัน ไอ้เกือบคอมแบทมันหนักใครจะว่ายังไงก็ว่าเถอะ ผมผมว่านะมีหลายชีวิตนะครับ ที่ไม่อยากให้ลูกไปเป็นทหารเพราะเหตุการณ์อันนี้มันเกิดขึ้นมานะครับเนาะส่วนบางคนอยากเป็นพ่อแม่บางคนอยากให้ลูกเป็นก็ ไปสมัครไปสมัครกันเยอะๆนะครับปีหน้านะครับลูกเต้าใครนะครับที่อยากเป็นทหารเนี่ยสนับสนุนเลยนะครับ หรือว่าพ่อแม่ท่านใดนะครับอยากให้ลูกเป็นทหารสมัครกันเยอะๆนะครับลูกผมจะได้ไม่ต้องจกใบดำใบแดงอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมชมแล้วมีความเห็นอย่างไรเมียนเสนอนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าผมจะไปภูไหนตอนนี้ผมอยู่ภูมะเขือนะครับยึดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จัดการบักฮุนเซนเป็นที่เรียบร้อยแล้วสวัสดีครับ